ท่านใดนะครับที่อยากได้รถ Volvo เอส แปดสิบ นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเจ้าของเดียวนะประมาณแสนกว่ากิโลเมตรตัวเกียร์รุ่นใหม่แล้วคอนโซลก็จะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นรถมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่ที่ Volvo นะไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมรายละเอียดรถนะครับมี detail อะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันไปครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรถยนต์ค่ายรถยุโรปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้รถ Volvo นะครับที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว เอส แปดสิบ นั่นเองนะครับและที่สำคัญคือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่เป็นรถ เจ้าของเดียวนะครับเลขไมล์ยังไม่ได้เยอะประมาณแสนกว่ากิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับที่ดูที่ชมอยู่นะครับดูแล้วสนใจกำลังเล็งกำลังมองหารถยุโรปที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนำเสนอรถคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผมนะก็เจ้า Volvo เอส แปดสิบ คันนี้นะครับมีรายละเอียด detail อย่างไรที่น่าสนใจบ้างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่ารถนะครับส่วนใหญ่ที่เราจะเข้ามาในร้านเนี่ยเราจะค่อนข้างคัดนะครับรถจะต้องหนึ่งเป็นรถเจ้าของเดียวสองเลขไมล์ไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นสเปคที่ถ้ามันเป็นรถสเปคที่หาได้ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอย่างเงี้ยเข้าสามเงื่อนไขพวกนี้เราก็ทำการซื้อมาเลยนะครับและที่สำคัญคือรถจะต้องไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราซื้อเข้ามาอย่างแน่นอนรายละเอียดรถนะครับมี detail อะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันไปครับ นะครับก็คันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ Volvo นะครับ เอส แปดสิบ นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับย้ำนะครับว่าเป็นดีเซลและเป็นตัว Minor Change ก็คือเป็นตัวเกียร์รุ่นใหม่แล้วคอนโซลก็จะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นรถมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่ที่ Volvo นะพระรามสี่หรือพระรามสามประมาณนี้นะครับที่ศูนย์นะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับมาดู detail กันนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งจะซื้อจากลูกค้ามาเมื่อวานนี้นะครับสภาพตอนนี้ก็คือดูได้เลยนะครับสภาพก็สวยอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือรอคิวเข้าไปสปารถนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับรถมาแบบนี้สภาพมันสวยอยู่แล้วนะครับก็เลยถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับและระหว่างนี้หลังจากที่เราถ่ายคลิปเสร็จก็จะส่งรถเข้าไปในไลน์สปาก็ทำการขัดฟอกภายในต่างๆให้นะครับ มาดูรายละเอียดรถกันก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมสภาพสีโดยรวมรอบคันก่อนนะครับ รถนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นริ้วรอยอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับให้ชี้ให้เห็นก่อนนะครับแต่อันเนี้ย จะขัดออกอันนี้เป็นรอยแค่สีฝากขัดออกนะครับจะให้เก็บให้นะครับแจ้งก่อนว่าสีมันอาจจะไม่เหมือนนะครับแต่เราให้ดูสภาพก่อนก่อนที่จะไปเก็บสีว่าริ้วรอยมีแค่ประมาณนี้เองล้อและยางนะครับ Continental นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยาง สองสี่ห้า สี่สิบ ขอบสิบแปด นิ้วถามว่าใช้ได้ไหมนะครับถ้าถามผมนะครับก็พอวิ่งได้อีกสักประมาณสัก ห้าพัน หมื่นกิโลเมตรน่าจะพอไหวนะครับแต่ถ้าให้ดีถ้ามีงบก็อาจจะถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนใหม่สักชุดหนึ่งก็วิ่งได้ยาวๆเลยครับประมาณนี้นะครับส่วนผ้าเบรกจานเบรกอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานอยู่นะครับอย่างคันนี้ ก็การันตีให้นะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าของเดียวหากพบเจอว่าเลขไมล์ไม่แท้ ตัดต่อน้ำท่วมรถชนมาอย่างเงี้ยยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจนะครับแต่ถ้าท่านสนใจแล้วท่านมีช่างจะพามาดูรถมาได้เลยนะครับรถนะครับจะจอดอยู่ที่ร้านของเรานะครับร้านของเราชื่อว่าร้าน สามสิบสอง Autocars นะครับอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้าท่านหาซอยสามสิบเก้าเจอเข้ามาในซอยประมาณสักสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับหาไม่ยากกลัวมาไม่ถูกสามารถ add ไลน์ไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ที ที สามสอง เอฟ สี่ นะครับแล้วบอกขอ location หน่อยแต่จะมีทีมแอดมินส่ง location ให้มาดูรายละเอียดกันต่อเปิดฝาท้ายแล้วนะครับ ก็จะให้ดูพวกรางซีลเม็ดอาร์คต่างๆว่ามันคงเดิมแบบนี้เลยฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับผมอยู่ท้ายรถนะครับอาจจะมีรอยเปื้อนอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเรา clean ทำความสะอาดให้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาสภาพมันก็จะให้ดู original แบบนี้เลยนะครับนี่ยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่ต่างๆนะครับมีเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่นะครับตามสภาพการใช้งานเดี๋ยว clean ให้นะครับไม่ใช่ปัญหาประมาณนี้แต่จะให้ดูเบื้องของพื้นหลุมยางอะไหล่ต่างๆนะครับว่าเป็นหลุมเดิมนะครับไม่มี พ่นไม่มีชนนะครับไม่มีทำสีมาก่อนนะครับประมาณนี้เม็ดอาร์คอยู่ค่อนข้างครบทั้งซ้ายและขวานะครับ รุ่นนี้จะเขียนว่า ดี โฟร์ นะครับจะเป็นรู้ทันทีว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับภายในจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับกุญแจจะมีให้จากลูกค้ามาสองชุดนะครับจะเป็นระบบแบบ keyless ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมดีเซล ดูเบาะหน้าให้ดูสภาพของเบาะนะครับรถที่ยังไม่ได้ผ่านการ ฟอกการทำอะไรใดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะครับดูพวงมาลัยต่างๆนะครับหัวเกียร์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยนะครับเลขไมล์คันนี้ของเขานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมือเดียวเลยท่านใดนะครับที่เล็งที่หาอยู่นะครับ Volvo นะครับดีเซล ดี โฟร์ นะครับที่เลขไมล์อย่างเนี้ยสำหรับผมนะครับ โดยส่วนตัวบอกเลยว่ามันเป็นไมล์น้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่เจอเจอกันส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ต้องมีแตะ สองแสน ขึ้นนะครับมันจะมีเอกสารประจำรถนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตไม่ได้อยู่ในคลิปนี้จะแยกออกไปให้ต่างหากอีกหนึ่งคลิปนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับดูเอกสารรถประวัติซ่อม BOOKSERVICE ต่างๆนะครับเดี๋ยวขอให้ add ไลน์นะครับไปที่ ไอ ดี ไลน์ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับแล้วบอกขอดูเอกสารรถ Volvo เอฟ แปดสิบ หน่อยนะครับเดี๋ยวมีทีมแอดมินจะส่งให้มันไม่สามารถเอาข้อมูลส่วนตัวมาพูดในที่สาธารณะแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อ ห้องเครื่องนะครับให้ดูก่อนนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะมีเลอะเปื้อนกันบ้างเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราคลีนให้ทำความสะอาดให้นะครับแต่ต้องบอกแบบนี้พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จเห็นสภาพแบบนี้แล้วก็โหอยากซื้อเลย เห็นไหมเห็นดูไดชาร์จดูไดของเขานะครับดูแลมาสมพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ว่ารถมันสภาพเนียบเนียบอยู่นะครับ จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้บ้างตามการใช้งานนะครับอ่ะเปิดฝากระโปรงมาแล้วก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของฝากระโปรงว่ามันเดิมแค่ไหนนะครับฝากระโปรงบานเดิมเลยนะครับซีลตะเข็บโลโก้ต่างๆอยู่ครบ นี่เห็นไหมขาฝากระโปรงแก้มซ้ายขวา original เดิมๆให้แบบนี้เลยนะครับถามว่ารถเดิมขนาดนี้มีเก็บสีมาบ้างไหมมีเก็บสีมาบ้างอยู่แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับเก็บสีคืออะไรเก็บสีคือบางทีมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บนะครับเห็นไหมถ้ามันเป็นรอยแบบนี้ก็มีการเก็บแต่ถามว่าเราดูให้เรียบร้อยแล้วเราใช้ประสบการณ์ของเราดูให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีชนหนักเข้าใจแบบนี้นะครับการซื้อรถมือสองใช้งานสักหนึ่งคันเนี่ยโอกาสที่จะไม่มีทำสีเลยถามว่าหายากไหมพอหาได้แต่อาจจะหาได้ยากสักนิดหนึ่งผ่านด่านเรื่องหนึ่งสีชอบไหมสองกี่มือสามเลขไมล์น้อยหรือมากบางทีไปเจอคันที่ไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นหนึ่งแต่วิ่งประมาณสักสองแสนกว่ากิโลเนี่ยท่านก็ต้องมาชั่งใจดูแล้วว่าเป็นข้อมูลประกอบไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับแต่คันนี้ก็มีการเก็บสีมาบ้างแล้วอยู่แล้วนะครับมาประมาณนี้นะครับแต่ไม่มีชนหนักนะครับภาษีนะครับสิบสี่สิงหาหกแปดไฟหน้าสวยใสแบบนี้เลย มาแบบนี้เลยรถมาดูแลมาดีเนี่ยก็ถือว่าท่านไปต่อได้ไม่ยากนะครับมันก็ไปต่อได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะคัดรถที่มันสเปคมือเดียวไมล์น้อยมีประวัติซ่อมอุปกรณ์ครบมาจำหน่ายให้กับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถนะครับจอดอยู่ที่ร้านของเราครับร้านของเราชื่อว่าร้าน สามสิบสอง Autocars นะครับอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะครับมาไม่ถูก add ไลน์นะครับไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับแล้วก็บอกขอ location หน่อยหรือใจร้อนอยากโทรท่านสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ